อันเดิม
เติมเงิน PUBG New State ราคาถูกใช้เพียงยู
แล้วออกซ้ำด้วยนะแบบออกซ้ำเยอะเกิน
ไอดีตัวละครได้แล้ววันนี้ที่ Power Gacha ครับ
พี่ก็เกินไป
โอ้ตีหนึ่งนะเนี่ย โอ้ลงช้าว่ะ เฮ้ยมันมันมันทำไมมันนิ่งแต่ว่ามันไม่นิ่งแล้ว
ผมมีผมมียูซี่
เฮ้ยมัน
ลงไปข้างล่างสวยครับ
มันมีตัวหลุดพี่
ใช่ปะ
ตัวยืนนิ่งอยู่
โอเค
จัดมาดิครับ
อยู่ตรงไหนตัวนิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปยิง
ไม่มีปืนเลยว่ะ
ผมหา
ตัวนี้อยู่ข้างบน
ปืนไม่เจอเลย
ผมซ้ำไปละเออมันมีเพื่อนมันอยู่ข้างบนตรงนี้ตัวหนึ่ง
โอเค
อุ้ยถามจริง
เฮ้ยผมโดนยิงจากไหนวะ
อยู่ดาดฟ้านะ ตรง mark mark น้ำเงินผม ยังอยู่ข้างบนอยู่ เพราะผมลงข้างบนตอนนี้
โอเคโอเครู้เรื่อง
เฮ้ย น็อกไปดิ
หมดแล้วมั้งไม่ต้องทำอะไรแล้วผมเดินฟาร์มอยู่
หมดแล้วเหรอ
ยังไม่หมดนะครับยังยังไม่ขึ้นขีด
อะไรไว้
ซ้ำให้ เฮ้ยไม่มีคนซ้ำเหรอ มันอยู่ที่บุญที่ทำมา
เอ้ยจานจานจานไม่เอา
หายแล้ว
โอ้โห
ไม่เอา
เฮ้ย หลังคามันเกะกะมากเลยพี่
เฮ้ย เกาะ เฮ้ยคนข้างบน
น็อกดาดฟ้า
สวยครับ เอาไปเลย
ไม่ผมจริง
เหมือนจะมีตัวหนีนะครับมันมีอยู่สามตัวหายไปหนึ่ง
คืออะไรวะ
อุ้ย
อ๋อ เนี่ยมาไป
น้องพี่ฝากนี้หน่อยพี่ฝากนี้หน่อยมานี่มานี่มานี่ฝากแฟร์เขียวหน่อย
ครับ
นี่นี่อยู่นี่
อ๋อ
เออ
อ๋อ
เอาเกาะ
ขาหัก
ไปไปกันเถอะเรา
อะไร อ่าเจอเวกเตอร์แล้วบอกด้วยนะครับ
ไอ้จ้ะ จ้ะ ไม่ได้วะ
จ้า
ไม่เป็นไรครับไม่ใช่รถ
เฮ้ย ไปแล้ว
เฮ้ยมีตัว
หัวยักษ์
ตรงผม
ไปละพี่ปาล์มพี่ปาล์มติดแงตอนนี้เขายังไม่รู้เรื่องเลยเข้าห้องน้ำอยู่ โอ้ย
เยอะนะพี่จอย
ระวังพี่ระวังระวังพี่ สวยครับ
ยังไม่หมดนะยังมีเพื่อนเขาอยู่
โอ้ย
นะครับ
เบาๆหน่อยพี่โหดเกิน
ไหนพี่
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่อนให้เขาหน่อยเดี๋ยวเขาลองโปร
มันยังไม่ขึ้นขีดค่า เฮ้ยนี่ไง
อ่าหมดเต้
ที่พี่มาร์กอะเฮ้ยคนนี่ว่ะ
อุ้ย รถมารถมารถมา
หายแล้ว
เตรียมตัวบีอาร์ถึงเวลาคุณแล้ว
เก็บปืนก่อน
เฮ้ยมันอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ยังไม่ได้ปรับตะโขบเลย
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนมันมีคน
<laughs>
เอ้ยจอดจอดจอด
ไม่ติดเป็นกระสุนนะเนี่ยใช่ปะ มันอยู่ใต้สะพานอะมันอยู่ใต้สะพาน
ใช่ใช่ใช่อยู่ใต้
ลงตัวหนึ่งนะตรง mark อะ
เฮ้ย
mark ส้มอะ
ในน้ำในน้ำตรงนี้ตรงนี้
อ้าวชิบหายแล้วกูโดดลงมาทำไมวะเนี่ย
มาร์คส้มตัว
ตรงนี้น็อก ตัวหนึ่ง
ไม่เป็นไรครับ
ผมมี flare gun อยู่ครับสองอัน
เข้าใจดีว่าประเทศไทยมันร้อน
เอ้ยไม่ใช่ flare gun ดีเออเป็น flare เขียว สองอัน โอ้โห
มาทำไมวะเนี่ยขึ้นได้เป็น
ยิง ไม่น็อกด้วยตายไปเลย
เฮ้ยฝั่งฝั่งนี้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  เฮ้ยรถมันเยอะจังวะ ล็อกหนึ่งตรงตรงนี้ล็อก
ลงน้ำนี่ลงน้ำนี่ มีรถมา
เต้าหมีข้างหลังเรา
ใช่ใช่
เฮ้ยตรงเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ผมว่าเราต้องเงียบๆก่อนรอให้มันผ่านไป
อ่ะเก็บ flare เขียวใหม่ก็ได้นะครับ
โดนเม็ดหนึ่งโดนเม็ดหนึ่ง ผมซัดแล้วอ่ะพี่โทษที
มันมานะมันมานะ
ซัดไปเลยซัดไปเลยให้มันมา
มานะเนี่ย
น็อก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 ตัวนี้น็อก
หมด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 
หมดแล้ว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 ไป พี่ดิมีรถเปล่า
มีมอไซค์ครับ เอ้ยเอ้ยมีมีมีคนที่ผม
โอเคไป
ไหนวะ
บ้านเห็ดเห็นปะพี่จ่อย
มันยิงกันมา
บอลบอล
อุ้ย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 
มันยิงกันมา มันเอาอ่ะ มันจะเอาจาน
อยู่ไหนอะตรงไหนของบ้านเห็ดอะ
หลังบ้านเห็ด
อ๋อเห็นละ น็อกน็อกน็อก
ตรง บีอาร์น่าจะ
นี่คือเราเราต้องรอพี่ดิดใช่ไหม
น่าจะเห็นได้ อย่าลืมปั๊มยานะเดี๋ยวผมไปรับ
ไม่เขามีรถอยู่พี่จ่อย
เขามีรถอยู่ใช่ไหม
เข้าวงกัน ใช่
อ๋อบักเดด เฮ้ยเอาหน่อย เฮ้ยพี่ผมขอโทษด้วยนะ
วงแรงมากบอกเลย
คำหยาบครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้ย
อุ้ยเอา
เลยไปเลยไปเลยมันเหลือตัวเดียวเหลือสองตัวเลยสองตัว
โอ
สองตัวเฮ้ยมันมี
มันนอนอยู่
้
สามตัว
โอเคโอเค
มีสามตัว
ไม่นะ ไม่
น็อกน็อก
เรียบร้อย ยังนอนอยู่ตายตายหมดตี้เออเรียบร้อย
หมดตี้หมดตี้
สวย
การมีคนสั่งของมา
พี่จ่ายมีกระสุนเขียวเท่าไหร่อ่ะว่าเดี๋ยวผมมันจะมีแล้ววะ จ่ายกระตังหน่อย
ก็เป็นข้อดีนะ
ขึ้นดาดฟ้าเดี๋ยว
เดี๋ยวผมเก็บของให้
อยู่ผมอยู่ผม
อุ้ย
อ๋อผมเห็นละบนหลังคานี่หว่า
ที่ผมไม่มีของเลยว่ะ
เพราะไปดีกว่าปะเรา ไปจองวงก่อนดีกว่าสิบสี่คนพี่ดิดอยู่ไหนอะ
นี่ครับ
เออเรอจ้า
หน้าเลย ไปเลยไปเลย
ต้องปรับปุ่มใหญ่ๆวะ
เฮ้ยน้อง
นอนซ้ายนอนซ้าย
มีคน
ตายตายซ้ายตาย
อ่ามีคิวฟรีนะพี่มีคนเพิ่งลงมา หลัก
หลัง
ขวามือเมื่อกี้ทาง
เออใช่ใช่
สองหนึ่งศูนย์บ้านนี้ปะ
บ้านหลังนี้อาจจะมีนะระวัง นี่ไงบนหลังคา
มีครับดาดฟ้าดาดฟ้า
เราวิ่งดูก่อน มีกี่ตัว
เข้าหัวเข้าหัว ซ้ายมือ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
น็อกน็อก
สวย โอ้โหเพียบเลย
มีอีก เรียบเลย
อืม
น็อกสองน็อกสองน็อกสามน็อกสี่น็อกห้าหกน็อกเจ็ดแปดเก้าสิบ
วัดจิตาย โอ้
เฮ้ย มีตัวขับรถไป
มันมีตัวปักกี้
โอ้โห
อ๋อ
ข้างในจากไหนมาเนี่ย
เป็น
นัดเดียว บ้านเห็ดบ้านเห็ดมีคนหรือเปล่าวะใช่ใช่มีคนวิ่งขึ้นไปบ้านเห็ดนะระวัง
พี่เอ๋ย
ทำไงทำไงพี่ทำไงพี่
เล่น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 หลังหินนั้นก่อนเล่นหลังหินนั้นก่อนนะ
ขับมาชุบได้ครับหลังนี้ได้อยู่นะ
เดี๋ยวผมไปชุบเต้ามีก่อน
แต่ว่า
พี่ โอ้ยมีตัวรถอ่ะ
ไม่มันมันขับป่วนเฉยๆพี่จ่อย น่าจะเป็นบ้านบ้านเห็ดนะยิงผมน็อกอะเมื่อกี้
พี่กระสุนเขียวผมหมด
มีคนขับรถมาพี่จ่อย
ใช่มันขับปวด
เฮ้ย
โอ้ย
เหยียบ
มันจะเหยียบมันจะเหยียบ
โอ้ไปเม็ดนึงเกินไปไหมเกินไปไหม
โดนเหยียบเลยทีเดียวเชียว
ผมไม่มีกระสุนเขียวแล้วพี่โอ้โหกระโดดหลบไม่ทันติดหิน
ตาย
เอามีมะ
ไป
เอามันดิไอตัวเนี้ย
เฮ้ย
รถแตกแล้วรถแตกแล้ว
ตายตายตาย
สวย
ตาย
เรียบร้อย
สวยสวย
อ๋อขวามือ
ขวายิง
ตรงป้อมเห็ดอะยิงระวัง
ถ้ามีลง
ตรงหินนะ
วงมาว่ะจาน
มีตัววิ่งออกขวา
จานขึ้นรถจานขึ้นรถจานขึ้นรถ
ตรงผมอยู่ได้ว่ะเฮ้ยอยู่ได้เฉย
อย่าโลกอย่าโลกสิอย่าโลกสิ หมายถึงผมมาอย่าโลกสิ สวยครับ
ได้อยู่เล่นได้อยู่
จาน
สโมกอย่างไว
ผมชุบ จานชุบไว้นะ
ได้ได้ได้ ผมชุบเหรอ โอเค ผมชุบแล้วผมชุบแล้ว
โอเค
ลองบ้านเห็ดนะบ้านเห็ดเห็ดนะ สโมกทิ้งให้
โอเค
ผมเจอตัวที่มันยิงผมน็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
เพราะกันอยู่ข้างหลังปะ
น็อกแล้วน็อกแล้วข้ามได้ข้ามได้เดี๋ยวผมครบให้ ตรงนี้ประมาณนี้มีตัว
Check my mark.
เจ็บมากเจ็บมากๆปั๊มยานะพี่จ่อยโอ้โหหน่อย
โอเคครับ
ตัวตรงรถอ่ะพี่พี่บิดพี่ดิด
หลังหินหลังหินหลังหิน ผมคานอยู่เล่นสโมก
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากเอสอาร์หนึ่งนัดเลย นั่น
ตรงไหน
หลังรถพัง
หน้าผมเลยอะ
Check my mark.
นี่ว่า สวยครับ
ขวาน็อกหนึ่ง เฮ้ยระเบิดผมระเบิดผมระเบิดผม
หลังต้นไม้ประมาณต้นไม้มี
ระเบิดผมหลุดมือ
หลุดไว้ตรงไหนหลุดไว้ตรงไหนพี่พี่หลุดไว้ตรง
เบียร์เบียร์เบียร์
ชอบ
ไหนเดี๋ยวพี่หลุดไว้ตรงไหนเดี๋ยว
ระเบิดผมหล่นเลย
โทษทีโทษทีโทษที
พี่พี่ ประมาณรถประมาณรถพังพี่จ่อย
โอเคประมาณรถพัง
ที่ของผมมี
เฮ้ย
หมดหมดหมด หลังรถหลังรถ
เฮ้ยมันหมอบเหรอ
ไม่ใช่หลังรถหรอวะ
โอเค
โอ
อ้าว
เรียบร้อย
สวยค้รับ
หมอบมันหมอบอยู่ตรงนี้จาน
โอ้ อยู่เฉยๆคนทั้งแบกเป็นไก่อะครับ
เกินจานเกิน